สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่คอร์ส gMA2onPC กับ Live Source นะครับ ในคลิปที่แล้วเราได้พูดถึงวิธีการโหลด แล้วก็วิธีการเซฟโชว์ไฟล์ของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้จะมาเริ่มต้นการใช้งานของซอฟต์แวร์จริงๆบ้างนะครับ เราจะเริ่มต้นโดยการเราจะเริ่ม patch ไฟล์ที่เราใช้งานนะครับ เข้าไปในโชว์ไฟล์เราก่อนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ทำแบบไฟขึ้นมานะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ทำพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งแบบไฟนะครับมีทั้ง Plan View หรือว่า Top View นะครับ แล้วก็ Front View เพื่อความสะดวกในการมองเห็นนะครับ เป็นทัศ3ทัศนะครับ แล้วก็มีไฟวางพื้นอยู่ทั้งหมด 10 ดวงนะครับ แล้วก็มีระยะของไฟแต่ละตัว แล้วก็ทัศแต่ละทัศเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับเลขที่เป็นชื่อของไฟแต่ละตัวนะครับ เพื่อจะมาช่วยในการ patch แล้วก็ระยะนี้จะเอามาช่วยในการทำภาพ 3D นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ เรามาเริ่มต้นกลับมาทำในโปรแกรมพร้อมๆกันนะครับ อย่างที่บอกว่าเราจะทำงานในหน้าที่ 2 เป็นหลักเนาะ เราก็กดหน้าที่ 2 นะครับ แล้วก็เปิดที่ Command Overlay ขึ้นมานะครับ เพื่อจะให้ Pop up ปุ่มมันกดขึ้นมานะครับ แล้วก็คราวนี้นะครับ กดที่ปุ่มคำว่า Setup นะครับ ถ้าของใครนะครับ หน้าจอ Setup อยู่ในหน้าจออื่นๆ แล้วอยากให้กลับมาอยู่ในหน้าจอที่ 2 นะครับ วิธีการคือให้กดปุ่มตรงนี้นะครับ ข้างๆปุ่ม X แล้วเลือกให้มันอยู่ในหน้าจอที่ 2 นะครับ นี่เป็นหน้าจอที่ 2 แล้วนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Patch and Fixture Schedule นะครับ บรรทัดแรกด้านบนซ้ายสุดนะครับ พอเข้ามาใน Patch and Fixture Schedule แล้วนะครับ บอร์ดมันก็จะถามเราก่อนเลยนะครับว่าเฮ้ย จะสร้าง layer แรกชื่ออะไรนะครับบางคนถามว่า layer คืออะไรนะครับ layer เหมือนเป็นโฟลเดอร์ที่แบ่งไฟเป็นชุดๆ ซึ่งแล้วแต่เราเองเลยนะครับ ว่าเราจะแบ่งไฟตามอะไรนะครับ บางคนถนัดแบ่งไฟตามประเภทของไฟ บางคนถนัดแบ่งไฟตามตำแหน่งหรือว่าทัศของไฟนะครับ แต่เราจะใช้วิธีการคือแบ่งตามประเภทของไฟนะครับ เราจะเริ่ม patch ไฟตั้งแต่เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 6 ก่อนเลยนะครับ ซึ่งเป็นไฟเป็น MoFe หรือว่าเป็น Blinder นะครับ อยู่ตรงทัศใกล้คนดูที่สุดนะครับ จากมุม Top View นะครับ โอเคนะครับ เราเริ่มตั้งชื่อก่อนเนาะ ชื่อของ layer เราใช้ชื่อว่าชื่อ Dimmer นะครับ ผมสร้างชื่อว่า Dimmer แล้วผมกด Enter นะครับสำหรับใครที่ไม่มีคีย์บอร์ดนะครับ อย่าลืมว่าเรามีปุ่มบวกตรงนี้อยู่นะครับ เราสามารถจะกดปุ่มบวกตรงนี้เพื่อจะสร้างคีย์บอร์ดขึ้นมานะครับ มันก็จะมีคีย์บอร์ดขึ้นมาให้เรานะครับ แต่ถ้าอยากจะปิดคีย์บอร์ดก็คือกดตรงนี้นะครับ รูปปุ่มลบนะครับ โอเคนะครับ เมื่อพิมพ์ชื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้กด Enter นะครับ ห้ามกดกากบาทนะครับ เราจะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือว่าเราต้องเลือกไฟก่อนนะครับ ซึ่งเราต้องเลือกไฟตรง Fixture Type นะครับ ตรงนี้ ตอนนี้มี 2 อันให้เลือกนะครับ ระหว่างเลือกไฟจาก Library แล้วก็มีไฟ Dimmer ให้แล้วนะครับ ถ้าเป็นกรณี Dimmer เราสามารถจะกดไฟประเภท Dimmer ได้เลยนะครับ ผมกดเลือกตรงเบอร์2 Dimmer นะครับ เบอร์ 2 นี่คือเลขของเบอร์ของมันนะครับ ไม่ต้องสนใจมันนะครับ แล้วก็ชื่อไฟประเภท Dimmer แล้วก็กินทั้งหมด 1 DMX นะครับ เราก็คลิกตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ อันดับแรกก็จะถามก่อนเลยว่าไฟของเราอะชื่อว่าอะไรนะครับ สมมติเราอยากใส่ชื่อมันตอนนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ผมยังไม่ใส่เนาะ แล้วก็จำนวนกี่ดวง เราจะแพทชไฟเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 6 นะครับ มีทั้งหมด 6 ดวง แล้วก็พิมพ์ตรงนี้นะครับว่าเป็น 6 แล้วก็ Fixture ID กับ Channel ID นะครับ ต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่าเมื่อเรากดว่าเป็นไฟประเภท Dimmer แล้วเนี่ย มันจะขึ้นเป็น Channel ID ให้เราก่อนเลยเห็นไหมครับ Channel กับ Fixture เนี่ยมันต่างตรงที่ว่าถ้าเป็นไฟประเภท Dimmer หรือไฟที่มี Channel เดียวนะครับ เขาจะเน้นใช้คำว่า Channel มากกว่าตามสากลนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไฟประเภทที่มีหลาย ๆ Channel เช่นไฟ Moving Light ไฟ LED PAR เป็นต้นนะครับ มักจะใช้ชื่อว่า Fixture นะครับ แต่ว่าเราจะไม่อยากแบ่งอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเราจะงงว่าเอ้ยคำนี้ใช้ Fixture คำนี้ใช้ Channel ไฟประเภทนี้ใช้ Channel ใช้ Fixture นะครับ เราคีย์ทั้งหมดเป็น Fixture ให้หมดเลยนะครับ ผมก็จะใส่ช่อง Fixture เนี่ยนะครับ ให้กลายเป็นเลข 1 ด้วยเหมือนกันเลยนะครับ เราจะไม่เว้นว่างไว้ในช่อง Fixture นะครับก็จะเป็น Fixture 1 นะครับ แล้วก็ Channel ก็เป็น 1 นะครับ ส่วน Patch นะครับ Patch ดูยังไงบ้างนะครับ ต้องเข้าใจ 2 อย่างก่อนนะครับ อย่างแรกต้องเข้าใจคำว่า DMX Universe เวลาบอร์ดจะคุยกับไฟเนี่ย จะคุยผ่านสิ่งที่เรียกว่า DMX นะครับ ซึ่งบอร์ดบอร์ดหนึ่งเนี่ยสามารถจะส่ง DMX ออกไปได้หลายเส้นนะครับ บางคนเรียก Universe แต่คนไทยหลายคนเรียก Line นะครับ ฉะนั้นเวลาเราแพทไฟนะครับ เราต้องบอกมันนะครับว่าไอไฟตัวเนี้ยจะให้บอร์ดคุยกับไฟตัวเนี้ยผ่าน DMX ที่เท่าไหร่ หรือเส้นไหนนะครับ แต่ข้อจำกัดคือว่าสาย DMX เส้นเส้นหนึ่งนะครับ สามารถจะส่งสัญญาณออกไปได้แค่ 512 ช่องสัญญาณใน 1 เส้น DMX นะครับ เราก็ต้องเลือกนะครับว่าไฟแต่ละตัวเนี่ยจะให้มันสื่อสารผ่าน DMX ช่องที่เท่าไหร่ หรือเราเรียกว่า DMX address หรือ DMX channel นะครับ จะเห็นจุดตรงกลางนะครับ จุดคือตัวแบ่งนะครับ ตัวแบ่งระหว่าง Universe กับ DMX นะครับ เลขแรกนะครับ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับ คือเลขของ Universe นะครับ เช่นตรงนี้เราอยู่ใน Universe 1 หรือลายที่ 1 นะครับ อันเนี้ยคือเลขแรกด้านซ้ายมือ ส่วนเลข 3 หลักด้านขวามือหลังจุดนะครับ ไอเนี้ยคือเลขของ DMX นะครับ แสดงว่าตอนเนี้ยเราอยู่ในลายที่ 1 แล้วก็ DMX ที่ 1 โอเคนะครับ สมมติว่าผมอยากให้อยู่ในลายที่ 5 แต่ DMX ที่ 1 นะครับ ลายที่ 5 ผมก็แก้เลขหน้าให้กลายเป็นเลข 5 ยังเป็น 5.1 ก็คือลายที่ 5 DMX ที่ 1 นะครับ อย่าลืมใส่จุดนะครับ มีจุดระหว่าง 5 แล้วก็เลข 1 นะครับ หรือเราจะเอาเลข 0 2 ตัวออกก็ไม่ต่างกันนะครับ 5.1 อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วปั๊บเรากดคำว่า apply นะครับ ตรงนี้ เราก็จะได้ไฟมาทั้งหมด 6 ตัวนะครับ คือ Fixture ID กับ Channel ID เลขเดียวกันนะครับ คือเลข 1 ถึง 6 นะครับ เป็นไฟประเภทเดียวกันคือไฟประเภท dimmer นะครับ พร้อมกับว่าเป็น patch ลายที่ 5 นะครับ DMX 1 ถึง 6 นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ผมจะ patch ไฟเพิ่มอีกทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ของไฟพาเบอร์ 11 12 13 14 นะครับ วิธีการของผมคือผมคลิกไปที่คำว่า new ข้างล่างนี้นะครับ แล้วมันจะมีคำสั่งเขียนว่า add fixture delete fixture cut fixture copy fixture paste fixture อะไรก็ว่าไปนะครับ เราจะเพิ่มไฟใหม่เนาะเราก็ไปคำว่า add ที่แปลว่าเพิ่มนะครับ add fixture ตรงนี้ คลิก ก็เหมือนเดิมครับ เราเพิ่มไฟพาอีก 4 ดวงเนาะ แล้วก็กดที่คำว่า dimmer นะครับ ตัวเดิมปึ๊บจำนวนทั้งหมด 4 เป็น 4 channel นะครับ ถึงแม้ว่าจะมี channel ละ 2 โคมก็ตามนะครับ ก็เป็นเลข 4 เนาะ แล้วก็ fixture ID ก็เหมือนเดิม เราใช้ fixture ID ว่า 11 คราวนี้ผมจะลองไม่ใส่ channel ID บ้างดีกว่า ผมจะลองเขียนว่า ผมจะลองลบนะครับ ตอนนี้ผมลบ channel ID นะครับ ไม่ใส่ channel ID ไว้อยู่เลย แต่ว่าใส่ fixture ID ไว้เป็น 11 ตามที่ผมเขียนไว้ในแบบไฟนะครับ แล้วผมกดคำว่า apply มันจะเว้นว่างอย่างนี้ไว้ให้เรานะครับ เราสามารถจะใส่ข้อมูลตรงนี้ก็ได้นะครับ โดยวิธีการคือเราก็ลากมันลงมา แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ใส่เลขได้นะครับ อยากให้เป็นเลขเหมือนกับ Fixture ID ก็กดไปเลยนะครับ ตรงนี้ same as Fixture ID ปุ๊บ ก็จะเป็นเลขเดียวกันเลย เห็นไหมครับ เช่นเดียวกันว่าสมมติว่าผมอยากจะแก้ชื่อนะครับ ไฟล์ตั้งแต่เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 6 อย่างเงี้ย เพื่อให้จำง่ายๆเนาะว่าเป็นไฟล์ mofe อย่างเงี้ย ผมก็แค่คลิกซ้ายนะครับ แล้วก็ลากมันลงมา จากนั้นแล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อนะครับ เขียนว่า MOLEFAY นะครับ mofe แล้วก็เว้นวรรค1แล้วก็กด enter นะครับ มันจะเรียงเลขให้เราเองนะครับ ถ้าเราพิมพ์เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ และส่วน 4 ตัวนี้ครับ ผมก็พิมพ์เหมือนกันนะครับ ผมก็แค่คลิกซ้ายลากลงมา แล้วก็คลิกขวานะครับ พิมพ์ว่าเป็น par นะครับ P A R par เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 4 นะครับ แต่คราวนี้ผมจะลองไม่เว้นวรรคดูนะครับ ผมจะเขียนว่า par 1 นี้ไปเลยนะครับ แล้วกด enter เห็นไหมครับ เมื่อมันไม่เว้นวรรค มันจะไม่คำนวณเลขต่อให้เรานะครับ เราต้องเว้นวรรคก่อนแล้วพิมพ์ตัวเลข มันถึงจะคำนวณเลขต่อให้เรานะครับ ได้นะครับ ไฟ dimmer ทั้งหมดนะครับ ทีนี้สมมุตินะครับ สมมติว่าถ้าผมเผลอเพิ่มไฟเกินออกมานะครับ สมมติว่าผมไม่เอาละ 4 ตัวเนี่ยนะครับ ผมไม่ใช้แล้วครับ ผมสามารถจะลบไฟได้นะครับ ผมสามารถจะคลิกซ้ายแล้วก็ครอบสีน้ำเงินนี้ไว้ที่ส่วนไหนก็ได้นะครับ ของไฟ 4 ตัวนี้นะครับ1ถึง14 นะครับ และผมกดคำว่า delete fixture ตรงนี้นะครับ กดปุ๊บ มันก็จะลบไฟ 4 ดวงเมื่อกี้ออกไปได้นะครับ แต่ในกรณีที่ถ้าเราอยากจะให้ไฟตัวเดิมกลับมานะครับ ให้เรากดที่ Command Overlay นะครับ แล้วก็กดที่คำสั่ง oops นะครับ oops เนี่ยเป็นคำสั่งที่ภาษาของเราคือคำว่า undo นะครับ เรากด oops มันก็จะบอกว่า undo delete เรากดโอเคนะครับ ที่เราทำไปเมื่อกี้ก็จะหายมานะครับคำสั่ง oops เนี่ยสามารถใช้ได้เกือบทุกอย่างเลยนะครับ กด oops เข้ามาก็จะย้อนคำสั่งกลับไปนะครับ สามารถจะย้อนคำสั่งกลับไปได้หลายสิบคำสั่งเลยนะครับ จากนั้นกดกากบาทนะครับ เราได้ dimmer เรียบร้อยแล้วนะครับ สมมุติว่าถ้าผมอยากจะเพิ่ม layer อีก layer หนึ่งเพื่อจะเก็บ par 4 ดวงนี้นะครับ เข้าไปในอีก layer หนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้เรามีแค่ layer เดียวเนาะที่เราสร้างมาคือ layer ชื่อว่า dimmer เราสังเกตจาก layer dimmer นี้ได้นะครับ เราอยากจะสร้าง layer ใหม่ขึ้นมา เพื่อจะเก็บไฟ4ดวงเนี่ยทำยังไงได้บ้างนะครับ วิธีการคือผมไปที่ฝั่งซ้ายมือนะครับ กดที่คำว่า layer new ตรงนี้นะครับ กดปั๊บ สิ่งที่สังเกตคือว่าเมื่อกดตรงนี้ปั๊บ ตัวคำว่า add delete ตรงนี้นะครับ จะกลายเป็นคำว่า layer หมดเลย เห็นไหมครับ ผมกดคำว่า add layer ขึ้นมานะครับ และผมพิมพ์ชื่อว่าเป็น par โอเคครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ผมกดคำว่า cancel นะครับ ยังไม่แพทอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็จะได้เป็น layer เปล่าๆขึ้นมานะครับ ผมกลับไปข้างบนตรงนี้ คลิกขวานะครับ แก้ชื่อว่าเป็น MOLEFAY Mofe นะครับ ก็จะได้แยกประเภทของมันไปชัดเจนเลยนะครับ มากกว่าคำว่า dimmer เนาะ ผมกด enter และส่วนไฟสีดวงเนี่ยนะครับ ผมอยากจะย้ายจาก Mofe เนี่ยเข้ามา par เนี่ย ผมทำยังไงได้บ้างนะครับ ผมไปที่ Mofe นะครับ เลือกไฟสีดวงนี้นะครับ จากนั้นผมคลิกที่คำว่า cut fixture นะครับ จะมีสีแดงขึ้นนะครับ เหมือนเรา copy cut ทุกอย่างมาในคอมพิวเตอร์ปกติแหละครับ เราไปที่ PAR นะครับ เราต้องการจะวางมันนะครับ แต่ตอนนี้เป็นคำว่า paste layer อยู่นะครับ เราวาง layer ไม่ได้นะครับ เราต้องไปใน layer ก่อนครับ กดที่ฝั่งขวามือปั๊บ พอคลิกตรงคำว่า new ปั๊บ มันจะเป็นคำว่า paste fixture ทันทีนะครับ เราคลิกคำว่า paste fixture ปุ๊บ มันก็จะย้ายจาก Mofe นะครับ มาที่ PAR ให้เราแล้วนะครับ อันนี้คือวิธีการ cut fixture นะครับ จากอีก layer หนึ่งมาอีก layer หนึ่งนะครับ ลองมาทำกันดูก็ได้นะครับ สมมติเราใส่เฉพาะ dimmer ก่อนนะครับ ให้เราคลิกกากบาทข้างบนขวานะครับ เพื่อจะออกจากหน้า patch นะครับ จะขึ้นคำว่าต้องการจะออกจากหน้า patch จริง ๆ หรือเปล่า ให้เรากด yes นะครับ ห้ามกด no นะครับ ถ้าเกิดเรากด no สิ่งเกิดขึ้นคือสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนะครับ มันจะไม่ถูกเซฟ สิ่งที่เรา patch ไปก็จะหายหมดเลยนะครับ ให้เรากด yes นะครับ แล้วลองกลับเข้าไปในหน้า Fixture and Schedule ใหม่นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จบไปแล้วสำหรับเรื่อง patch เบื้องต้นนะครับสำหรับไฟประเภท dimmer นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพูดถึงการ patch ไฟที่เป็นประเภท moving light กันบ้างนะครับ ว่าเราต้องหา library ยังไง แล้วก็ patch ไฟยังไงบ้างนะครับ